เที่ยวงานกาชาดสกลนครนะครับมาเดินเลาะซื้อของ มาช่วยงานกาชาดนะครับ ลองมาดูมัจฉาวารีนะครับว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะครับงานจัดได้ยิ่งใหญ่กว่าการตามากนะครับที่สำคัญผมจะมาดูลาบานูนครับ หลังจากที่ขึ้นเครื่องแล้วเจอพี่เมธีเขาอยู่บนเครื่อง มาให้กำลังใจเขาครับคอนเสิร์ตงานกาชาดครับลาบานูนครับ บรรยากาศออกร้าน ขายของเงินเยอะนะ สุดยอดโอ้เข้าผิดทาง นี่ขากลับนะครับเราต้องข้ามมาฝั่งนี้ขาเข้านู่น โอ้งานยิ่งใหญ่ตระการตาเหมือนเดิม ผมไม่ได้มางานกาชาดนี้เกือบสิบสิบกว่าปีแล้ว เนี่ย สนใจพวกเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยครับสวย ห้าใบร้อยสามใบร้อยก็มี อันสุดท้ายละ เดินชมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ พวกเกาลัด ตำข้าวหม้อโต๊ะกระเดื่อง อ๋อยอดเยี่ยมเลยครับ ตำข้าวหม้อสดๆเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ชิมฟรีครับเราให้คุณชิมฟรีครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละสามบาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละสามบาทเราขายไม้ละสามบาท
อาหารทะเลก็มีนะครับ อันนี้น่ากิน น่ากินครับน่ากิน โอ้นี่คนพิการเล่นแล้วนะ สุดยอดเลย อ่ะพี่ ทำบุญนะครับยี่สิบบาทนะครับครับ อ่า เก่งมากเลยครับ สุดยอดเลย